ใส่หยังเงี้ย
สบายดีพี่น้อง เลือกกุ้งพี่น้องเอ้ยพอดีได้เข่งซาบประสาทไปสอนมื้อนี้ตอนแรง
บายดีป่าลุง ไปสอนกุ้ง
กุ้งมีแต่โตขาวๆงามทุกคนเนาะ
ขาวงามเหมือนกุ้งน้อง ยายแล้วว่าบ่แม่นน้องมีขี้เป็ดบ่อีแม่ว่ามันมีได้น้องอยู่กับโคก มันสะอาดกระโดด
ใครเป็นมาคือบอกว่า
เฮาต้มมันนั้นน่ะสองเทื่อ
โอ้ยก็บ่แซ่บไปลูก
เฮาบ่ฮู้ว่าอย่างมัน
โอ้ยลาใส่เกิบ
ต้มแล้วแล้วก็มันผดแล้วก็ไปหยินน้ำแล้วก็แช่ไว้เลย
คือแท้ว่าคิม
ผู้ใดนี่ป้าดโธ่
หล่อแท้
ใส่อีบูด
สบายดีปะลูกไหม
ตัวเองจะหลงความหล่อ
สบายดีปะลูกไหมลูก
น่ะว่ากับปลานี่นะ
โอ้ยลาใส่เกิบบ่ลูก
ไข่
โอ้ยลาก็มาเลือกคือกันอีกโอ้ย คิมน้อย
อิหยังลูกอันนี้ บ่กิน เขาเอิ้นหยัง
เพิ่นก็จะคัดสมา
หัก เฮานะเรื่องแซ่บนะเฮาแซ่บก้อยตัวผีได้เฮา บ่กุ้ง
เฮ็ดหยัง
นั่งนำกันลูกนั่งนำกัน
เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดแบบใด
โตก็สิมากดใหญ่แท้อยากนั่งผู้เดียว
อะยับไป
กุ้งขาวเห็นเนาะ
กุ้งน้องน้องบ่ต้องห่วงสะอาดสะอ้าง น้องบากใหญ่อยู่กับโคกคุณ แม่ป้าบ่ได้แม่นปลาซิวได
ไป
ปลาแก้วปลาน่ะตัวแหลบๆนั่นเด้ นะคะแม่นก้อยใส่กับแม่แนม
ร้อยเลือกเป็นอยู่ลูก ร้อยเลือกเป็นอยู่บ่
ถ้าแม่นั้นลงไปเฮ็ดเวียกอยู่วัดนี่เขาจะก้อยได้นี่สิกันนี่ บอกก็เลยว่ามากินนำกันเด้อ
บ่ได้เพิ่นบ่
เพิ่นว่าสิมากินนำ
อะไรนะ
อยากไปบอกป้าดูกระสันถ้าป้าบอกมากินน้ำก็บอกป้ามาแบ่งเอานะอยากไปบอกแป้งป้าไปป้าเขาเจ้าบ่อยากไปกินน้ำก็มาแบ่งเอาว่าสิ
อีหยังเอ้ย อีหยังลูก
ไปบอกป้าไป
ป้าเท่าอีร้อยมาสินี่ลูกกุ้งนะมาสินี่มาสินี่
ไปที่มินนะพี่ ที่มินนะ เจ็ดที่แต่อันนะ หัวมันบ่เรื่องกุ้ง
หัวขาวบ่
นี่เอาน้ำหมักเพียง
แม่งยังลูก
แม่ดิ
แม่งยัง
แม่
แม่งยังแม่แม่
มึงก็ดิ
ไปหาเหรียญน้ำเกลือเขาปะ เห็นอันนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้ง
โตบ่ทันได้เป็นน่ะโตไซอีหลีโตบ่ทันได้ตายทุกคน สังเกตตัวตายกับตัวเป็นสีมันต่างกัน อันนี้ตัวตายอันตัวเป็นนี่ใสใส
เนาะมันใสเนาะ กินก็ไปตาสิแสบได้เนี่ยนะ
กุ้งบ่ลูกกุ้งละทิมใส่ตัวนี้เด้อ ปลาละทิมใส่ตัวนี้เด้อ โอ้อยู่แต่ว่าตัวใดเป็นกุ้งเป็นปลา
จะฮู้อยู่บ่ น้องไอทีม
อุ้ยนี่
กุ้งตัวน่ะ
คุณ
อืม
เออบ่หลานฮู้จัก
ตัวใดสปาลูก ใส่ปลา
คุณนี่นี่
เออกุ้งละทิมตรงนี้ปลาได้สะ
นี่แม่
อืม
คุณ
เออสบายดีปลาลูกก้อนกุ่นกะ
ปลามาถือตั้งแต่บ่ทันค่ำนะ
คิมหน่อยมันเลือกปลา
ไปทำอีเราไปถือตั้งแต่ป้า
อุ้ยปะแม่
อืมทิมตรงนี้ลูก
บ่เอาแต่มันได้ไปเลย
อุ้ยป้า
คันได้ให้เพิ่นเฮ็ดนำแล้วเพิ่นยอมสบายดีทุกคนถ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำแล้วบ่อยากสบายดีเพิ่นเลย
อุ้ย
อาทิตย์เลือกลูกเลือกก็สิเลือก ก็อาบน้ำแล้วเด้อ
คุณจุ๊บ
ไปเอาตะกี้มันจะได้เครื่องคุก
น้องรวมบ่
อืม
ไปบ้านอื่นไปบ่ได้
บ่ได้ ไปอื่นก็เอาไม้เด้
มาแล้วเราจะมากินอยู่
เออ งามมาดีแม่ข้างนอกสิบ่เอาก็ไปตะกี้นี่ไปตะกี้เราไปถือกันแน่นี่ ขาวขึ้นมา
เก็บปะ เก็บตันนะ
มันสิบ่เอาแบบขาวเห็ดจุคั่ว ปล่อยอยู่วัดเด้ คนละลาย
อุ้ยคุณ
เพิ่นบ่ต้มขี้เหล็กนี่ไปใต้สิถือโทษ
อุ้ยคุณ
เพิ่นว่าเพิ่นต้มจะแม่นจักน้ำได้เพิ่นสองเถื่อต้ม
พากันไปเล่นผมบ่
เขาต้มเสร็จแล้วเขาก็ไปหนีน้ำออก
ว้ายยังเห็นแนวนี้ลูก อือกุ้งกับซ้ำตัวนี้
ตัวขาวๆแม่
มามันนั่นตักเกิดมา
น้องง่าย
มามาบ่เลือกหน้าบ่เลือกของเขา
ยายมื้อนี้เพิ่นก็ได้ขายหัวข่าทุกคน
ได้เท่าไหร่เนาะ
ได้เท่าไหร่ยาย ฮะ
เอ้า
โอ้
เนี่ยแล้วโดคือหูจักเจ้าสุภาพ เอ้านี่ตะโดอ่ะมีไงใครว่าขาได้แสนหนึ่งบอกว่าซั่น
จะได้แสนหนึ่งพู อ่าโถู
นั่นหนึ่งหัวเก่าเขาบ่ไหลหายซ้
อืมบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก หัวใหม่มันงามเด้
ำยังอยู่เล่าว่าคันแม่นได้ขายแม่นสิแถมให้แน่ว่าซั่น
อืมอืมอืมพอได้ซื้อกาแฟทุกคนเอ้ย
แม่ในใครกว่านะใคร
ยายเพิ่นก็ได้ขายหัวคาเพิ่นปลูกมากอะแต่พูดแล้วทุกคน
แต่แม่เราบ่อยากมันเน่าใส่ตู้เย็นเอาออกไปก่อยมื้ออื่นอยู่วัด
ใส่น้ำพริกมะนาวแล้วแม่
ว่าอันโตซิวนี่ได้ไหม เอาไปก่อยอยู่วัด
อุ้ยว่าคิมน้อยก็เลือกกุ้ง พากันเลือกดีๆลูก
ให้เด็กน้อยกิน
เนี่ยแม่
อู้ให้เด็กเขาเด็กน้อยกิน
อุ้ยงามใช่ไหม นะ กระจายอยู่ตอนทำอิฐนั่นถือนั่นเอารถสะออน ก็ไปเอามือนะจนได้คนเครื่องขูด
เออ เขาแม่วันก็เอานั่นแหละ ปลาซิวธรรมดาเขากุ้งแบบนี้
แต่ก่อนเว้ากับน้องมวยว่าสิไปเยื้องเขียดให้ยายทุกคน เขียดน้อย
กินไปเลย
อุ้ยกูไข่มึงเนี่ยแม่
อย่าเห็นแล้วนะลูกอย่าเห็นแล้วนะ
นางตัวเป็นนี่นะงามเลย
ไปเลย
เอากุ้งไหม
เฮ้ย
ขี้เดียดคนไทย
ไปไหน
เอากุ้งไหม อันนี้นะเอื้อยเขาไปเบิ่งใน YouTube นะกระเพาะของกุ้ง ตะกี้ก็คือแบบเป็นพยาธิแต่ยังแล้วแบบบ่แม่นเป็นกระเพาะของกุ้ง แล้วมันก็เสียนี่
อย่างงมลิ้นนะลูกอย่างงมเลนนะเปื้อน
ว่าจะมา ตะกี้เอื้อยก็เยื้องเอื้อยถิ่มมาแล้วมาหาก็มาหูจักกระเพาะของกุ้ง กุ้งของกุ้ง
ในหัวมันนะแม่
กุ้งก็เป็นกระเพาะ
พุงมันนะเขาเอิ้นกระเพาะ เวลามันกินอาหารไปมันบ่ทันย่อยนะ
ปลาใหญ่เลยนี่
เอิ้นพุง ตะกี้ฮะเราคือว่าพยาธิแล้วมันบ่แม่น โอ้ยยังบ่ได้หมายเด้
ยังสิเห็นแต่มันเตะดองๆเนาะกินแล้ว
เนี่ย มันข้างหม้อกูอยู่บ่น่ะ
กองกองกอง
วันนี้แม่นวดรสชาตินี่แม่ โตกุดนี่ ไปสะออนไปหอดอะไรมีผลใหญ่อันหนึ่งแล้วไปตึกแห่ ปลาน่ะสำแคนปุ่งเลยนี่ปลาดุก
ปลาดุกเลี้ยงบ่
บ่เหลว ปลาดุกอันนี้แหละ
น้องใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใหญ่แห้ง แค่แม่นบ่ตัวว่างเลยสิพาตัวไปสอนอยู่บัดแล้ว ใหญ่อะลีน้องน่ะน้องร่วมน่ะ
เป็นน้องเขาจกบ่หรือว่าน้องเขาเจ้าจกมา
น้องบูฮาน <laughs> น้องบูราน แม่ฮู้อยู่แม่น้องร่วมน่ะแม่
ฮะ
น้องร่วมจะฮู้บ่
อ๋อ เขาแล้วตะกี้เขาว่าไปตึกแฮ
อืม น้องร่วม
อยู่นองร่วม
เออ
อันดังละ ร้อยดังละ50
ดังอร่อยทุกมื้อจ้ะเปิดวันเดือน3นี่เด้
เขาเปิดแล้ว เออ
เขาเตือนว่า
เขาเปิดวันเดือน 3นี่
ถ้าอยากตึกก็ไปตึก
หากมันบ่ค่อยมีป่า แต่ว่าตะกี้นั้นไผก็อยากไปนำเด้เขาตาเอตาเออก็อยากไปนำเขาเจ้าก็บ่กล้าให้ไปตึกได้อย่างเขาเจ้าเว้าได้มวย ไป ชาวบ้านเขาก็สิเว้าเลย
ไปเลยตายได้แล้ว
แล้วก็ตัวเฮ้ยลูกพ่อใหญ่บ้านทุกคน
อีหล่าเลือกกุ้งเก่งแท้วะ
ห้ามเลือกเก่งบ่ลูก งามมาลีปลานี่โอ้ยแต่สิแซ่บ
มีกุ้งปลาลุง
บ่เห็นปลาซิวได้ปลานี่
ว่านี่ก็มือชื่อนี่บอกเก็บเอาบุ้งไปขังไว้นี่
ไปขัง
บุ้งมากระโบนั่นนี่จับเอาจับเอา
เออหูจักอีแม่ปลาเพิ่นถิ่มใส่อีแม่
ใช่
บ่จักแนวใดเนาะ3 ปีพอแห้ง
แม่นะคันสิตีก็ยากูเจ็บ
อย่าตีห้ามนะ
คน3 ปีแล้ว นี่น้ำต้องเริ่มอยู่
เอาเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ควรก็สิลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้าทุกคนสบายด
ใส่อันไหนลูก
ี